เอาละครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม เอฟ เอส สิบเก้า อีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับผม เอาละครับวันนี้ก็พามาเล่นหัวลากนะครับผมกับหาง semi dump นะฮะ วันนี้มีภารกิจไปทำถนนนะครับผมก็คือแบบเป็นงานดองไว้ตั้งแต่ชาติที่แล้วของผมเองนะฮะก็มันจะเป็นงานขยายถนนตรงนี้นะครับผมก็จะขยายเป็นทางแปดเลนอะไรประมาณนี้นะครับผมเดิมทีก็มันจะเป็นถนนสองเลนนะตรงนี้นะนะครับก็ฝั่งนี้นะครับผมเราแบบถมดินเสมอแล้วนะนี่ครับมันก็จะเหลือแบบปูยางมะตอยนะฮะฝั่งนี้ก็ถมดินเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าฝั่งนี้นะครับผมเราแบบยังถมดินยังไม่สมบูรณ์นะครับผมนี่เลยครับผมก็มายังแบบเป็นพื้นต่างระดับกันอยู่นะก็เดี๋ยวเราจะเอาดินมาลงนะฮะแล้วก็เอารถเกตเนี่ยเกตให้มันเสมอเหมือนข้างนี้เลยนะครับผมก็เป็นงานเดิมนะเป็นงานแบบต่อจากไอ้ที่เราดองไว้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเอาดินอยู่ตรงไอ้ในเหมืองตรงนี้นะครับผมอ่ะก็ไม่มีที่จะเอาแล้วนะก็แบบทำการแบบระเบิดเหมืองลงมานะฮะก็ดินเหลือแบบกระติ๊ดเดียวตรงนี้เองนะฮะนี่ครับดินเหลือนิดเดียวนะครับผมอ่ะวันนี้ก็มีหัวลากคันใหม่นะฮะเป็นฮีโน่นะครับผมฮีโน่สามแปดเลยนะคันนี้นะครับผมนี่คันนี้ก็ยังแบบโมยังไม่เสร็จนะครับผมทำยังไม่เสร็จนะฮะ ก็แบบตอนนี้ยังเดิมๆอยู่นะเออยังไม่ได้แต่งยังไม่อะไรเลยนะครับผมส่วนตัวคิดว่าจะแต่งแบบคลีนๆอะไรประมาณนี้นะครับก็ คู่กับหาง semi สวยๆแบบนี้เลยหาง semi นี่ผมขายนะทุกคนนะถ้าสนใจก็ทักแชทผมมาได้เลยนะครับนี่ หาง semi dump สวยๆเลย นะครับ แล้วก็คันนี้ก็ไม่มีอะไรให้รีวิวแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรนะก็ไม่ได้แต่งอะไรมานะครับใส่แค่กันชนมานะดูครับนี่แล้วก็มี มีไฟด้วยนะนี่เห็นไหมมีระบบไฟครับอ่าโอเค มาเดี๋ยวเราจะใช้เป็นรถตักก็ได้เนาะรถตักดีกว่า นะครับผมเพื่อความรวดเร็วนะครับ มาครับผม จริงๆเราใช้ไซโลก็ได้แหละนะฮะ แต่คลิปนี้ขอใช้รถตักแล้วกันนะครับ ถ้าแบบไม่ค่อยคือก็แบบค่อยใช้ไซโลเอา มาก็ใช้รถตักตักเอานะครับ อ่านี่ตักไม่ค่อยเข้าด้วยนะฮะดินแบบไม่ได้มาตักนานนะครับ ตากแดดตากฝนไว้นานนะครับแข็งหมดแล้วนะครับผมบ่อนี้ไม่ได้ลงมานานแล้ว นะครับ อ่าโอเค ก็ไม่รู้ว่าชาติไหนจะเสร็จนะครับผมถนนเรานะเหลือปูยางมะตอยอีกนะครับผมโอ้โหเหลือแบบลงหินอีกอะไรเงี้ย เยอะมากครับโอ้โห อ่าเดี๋ยวเราไปเปิดผ้าใบก่อนนะครับคันนี้ก็มันต้องกดตัว เอ็น นะ อ่ะสำหรับหางเซมินี้นะครับก็มันจะมีผ้าใบแหละผ้าใบแบบล่องหนอยู่แหละผมปิดไว้นะแต่ว่าผมไม่ได้เอาออก มา ดำนี้ใส่เยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าคงต้องใช้ไซโลแล้วแหละนะครับผม จะได้เร็วดีนะ อ่าเราใส่ให้เต็มเลย ก็มีรถเกต standby ไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวขับหลายหน้าที่อยู่ โอ้เทไม่ตรงดำด้วย <laughs> เต็มช้ามากเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราใส่อันนี้ก่อน เมื่อกี้เราเทเลยนะครับ อ่ะโอเคเต็มแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเราเอาไปเทกันดีกว่า นี่ครับก็ทดลองรถใหม่เลยนะฮะตัวสามแปดเลยนะครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวคันนี้จะเอาไปวางแก๊สอยู่นะครับ อ่าฮีโน่ตัวนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันดีนะครับผม อ่ะก็เดี๋ยวเอ่อวิ่งขึ้นนะครับผมนี่ฮะทดสอบครับทดสอบ กันชนก็แบบต่ำด้วยนะ อ่าไปกันเลยครับผม โอ้โหกันชนนี่ <laughs> ไปก่อนเพื่อนเลยนะฮะ กันชนต่ำมากเลย โอ้โหจะขึ้นไหวไหมนี่ ทางสูงมากเลย โอ้โหดู เอาละครับผมมาดูพลังสามแปดนะฮะเสียงก็ไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่นะ เออเนี่ยลืมใส่ท่อมานะครับรู้สึกว่า เรียบร้อยครับติดซะแล้ว ผมว่าอยู่ผมลืมใส่ท่อมา เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปแต่งท่อใหม่แล้ว ไม่น่าขึ้นไหวนะฮะ โอ้โหเสียชื่อสามแปดมาเลยอ่ะตายละ ต้องลากแล้วแหละ นี่เที่ยวแรกนี่คือแบบประเดิมเลย ไม่ไหวนะฮะ เออไม่ไหวจริงนะเนี่ย โอ้ตายครับเสียชื่อสามแปดหมดเลยอ่ะงานนี้ โอ้โห ชิบหายแล้วไม่น่าขึ้นรอดนะครับผม โอ้ไม่น่าไหวครับโอ้โห ขนาดเครื่องสามแปดนะฮะ <laughs> สิบล้อเครื่องสามสี่สี่ยังจะขึ้นแบบแรงกว่าอีกนะครับดู โอ้โหดูดิ หรือว่ามันไอ้ไอ้ล้อหลังมันลอยมากกว่านะผมว่านะ เดี๋ยวผมต้องลากแล้วแหละ โอ้โห โอ้ตายแล้ว ไม่ไหวเลยครับไม่ไหวเลย นี่ครับ สงสัยคงต้องได้ลากนะครับผม โอ้โหจบแล้ว มาเดี๋ยวเราลากไปถึงด้านบนเลยแล้วกัน เออเนี่ย โอ้โหเราก็นึกว่ามันจะแรงนะครับ ที่ไหนได้ขึ้นไม่รอดซะงั้นเลย ตายตายเสียชื่อสามแปดมาเลย อ่ะก็ทรงมันได้เฉยๆนะทุกคนนะแต่เครื่องนี่ไม่ไหวจริงครับ โอ้ผมยอมเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปเทดีกว่า โอ้รอบหน้าผมขอใช้ไซโลแล้วกันนะ ไปไปไป เดี๋ยวไปกับรถไอ้ ด้านใน ก็เดี๋ยวผมจะเทออกมาจากด้านในนะครับ เอ้ยเดี๋ยวเทไปจากด้านนอกดีกว่าเพราะว่าเราใช้รถเกรดดันนะมันจะได้ดันง่ายนะครับ เอาหืยโอ้โห นี่ครับกันชนเรานะฮะลากดินไปเลยนะครับ โอ้กันชนนี้คือแบบชุบมาใหม่อ่ะ กันชนชุบมาใหม่นี่คือแบบเจิมเลยนะฮะ ชิบหายแล้ว <laughs> เทกองมาเลยเลย สงสัยต้องใช้รถแท็กเตอร์ดันช่วยแล้วแหละ อ่ะเดี๋ยวเอารถแท็กเตอร์มาดันก่อน ลืมไปว่าไอ้ดัมตัวนี้มันลงเร็วนะฮะมันก็เลยแบบ อะไรนะกองมันใหญ่นะครับ อ่ารถแท็กเตอร์รถแท็กเตอร์ไหนวะรถแท็กเตอร์นี่ไง โอเค อ่า นี่ครับ ก็เราปรับพื้นที่ไปให้มันสุดตรงนู้นเลยนะครับ งานเก่างานเดิมนะครับ งานดองไม่เสร็จสักทีนะฮะ <laughs> ไม่ค่อย work ว่ะ มันจะไม่ค่อย work ว่ะ มันเป็นร่องไอ้มันเป็นร่องไอ้ร่องรถว่ะทุกคน ไม่ได้ติ๊ก mod ไอ้ติ๊ก mod โคลนออกนะครับ พลาดละ อ่ะ ก็เดี๋ยวเอารถเกรดนั้นน่าจะได้อยู่นะครับ แค่นี้ ฝั่งนี้เนี่ยเรียบกริบเลยเนี่ย ฝั่งนี้อันนี้ผมดันเองนะเนี่ยฝั่งเนี้ย แต่ว่าฝั่งนี้นี่คือแบบดูไม่ได้เลย <laughs> นะครับ ดูไม่ได้เลยอ่า โอเค เฮ้ย พอได้อยู่นะเอารถเกรดดันนะครับ น่าจะตอบโจทย์สุดละ เออ โอเค สวย โอ้ อีกประมาณหลายรถเลยอ่ะ กว่าจะแบบเทเสมอนะครับ โอ้โห <laughs> ขนาดขึ้นจากปากบ่อยังไม่รอดเลยนะครับผม ไม่จริงแล้วถ้าแบบถ้ามันทางตรงขึ้นอะไรเงี้ยมันก็น่าจะขึ้นได้อยู่ แต่ว่าล้อหลังมันลอยด้วยนะครับ มันก็เลยขึ้นยากนิดนึงนะครับผมกำลังวิ่งได้เที่ยวเดียวนะฮะ โห เจอแบบอุปสรรคเลย ตายแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเออสร้างไอ้โกดังไว้ตรงนี้สักหลังนึงแล้วกันนะครับ อ่ะ ก่อนปิดคลิป เดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อนะครับ คลิปหน้าไม่มีที่จอดรถละ ตรงนี้ไม่น่าสร้างได้ปะอ่ะ น่าจะสร้างตรงแถวๆนี้ สร้างไม่ได้เว้ยอ่ะ ก็เดี๋ยวเอาไว้จอดรถนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะมาเอาดินตรงนี้แหละนะครับ ในเหมืองก็ที่เราระเบิดไว้คลิปก่อนก็เหลือแค่นี้เองนะครับ น่าจะไม่พอทำถนนนะ เพราะว่าต้องใช้อีกหลายรถอยู่นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ